กาโน่รักคุณสวัสดีครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการนั่งที่หน้าจอแล้วก็แบ่งปันข้อมูลที่ดีๆของบริษัทกาโน่ เอ็กเซล ให้กับทุกท่านวันนี้ครับเราจะเจาะรายละเอียดนะนะครับเจาะรายละเอียดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์แคปซูลผลิตภัณฑ์กินได้นะครับในรูปแบบเม็ดแบบแคปซูลนะเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้วก็เราต้องมองจุดไหนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะฝากทุกท่านว่าถ้าดูคลิปจบแล้วนะครับท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ผมก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับพวกเรา โอเคเราจะเริ่มกันเลยนะครับจากตัวแรกตัวที่หนึ่งซึ่งขายกันมายาวนานนะครับแล้วก็เป็นตัวที่โดดเด่นเพราะบริษัทอื่นไม่มีครับ นะจะพูดว่าไม่มีเนี่ยบางคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วคุณรู้ได้ยังไงอ่ะบริษัทขายเห็ดหลินจือมันมีมากมายหลากหลายนะผมก็จะเรียนทุกท่านว่าในเวลานี้เท่าที่เราทราบนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเองเนี่ยมันก็ยังไม่มีที่ไหนนะครับที่เขาจะขายเจ้าตัวสาของเห็ดหลินจือนะหรือที่คนกาโน่เนี่ยเราจะใช้คำเรียกตัวนี้ง่ายๆว่าราก นะครับรากนะแต่บางคนถ้าเกิดไม่เข้าใจอาจสับสนได้เพราะเห็ดหลินจือเนี่ย มันก็ขึ้นปกติถ้าตามธรรมชาติเนาะมันก็ขึ้นตามขอนไม้ตามพื้นตามอะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่มีราก นะครับแต่ไอตัวนี้เขาเรียกว่าสาของเห็ด ซึ่งสาของเห็ดหลินจือเนี่ยมันก็คือส่วนที่มันจะเป็นไฮฟ้าหรือว่าเป็นเส้นใยเวลาที่หลินจือเขาดอกหลินจือมันกำลังจะบานไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้บริษัทกาโน่เนี่ยเขามีเทคโนโลยีครับในการสกัดเอาเจ้าตัวรากตัวเนี้ยนะครับสกัดออกมาแล้วก็มาแปรรูป นะฮะให้มันเก็บไว้ได้คงทนแล้วก็ยังคงมีประโยชน์อยู่เนี่ยนะครับผลิตออกมาเป็นแคปซูลได้ นะจริงๆแล้วในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยกระบวนการในการที่จะทำเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะเป็นความลับของใครของมันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ในการทำล็อตเล็กๆหรือว่าทำเพื่อศึกษาวิจัยเนี่ยโอเคอาจจะมีบางเจ้าบางคนเนี่ยเขาแยกสกัดออกมาได้แต่ถ้าเป็นอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แบบกาโนเอ็กเซลเนี่ยที่เราผลิตออกมาเยอะๆแล้วก็ขายไปในเครือข่ายของเราทั่วโลกเนี่ยนะครับ คือมันมันเป็นเรื่องที่คนละสเกลกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเทคนิคหรือมีวิธีการที่ต้องทำให้มันได้นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาถือว่าในภาพรวมถ้าเป็นในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้เรามีกาโนเอ็กเซลที่ทำตัวนี้ได้นะครับเป็นจุดเด่นที่เด่นมากๆของเราข้อที่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วรากเนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไรนะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฉันซื้อรากล็อตนี้สีอ่อนจังเหมือนน้ำนมเลย แต่อีกเดือนต่อมาไปซื้ออีกที่หนึ่งนะอาจจะเป็นคลังสินค้าหรือศูนย์จำหน่ายรายย่อยของเรานะครับแล้วก็พบเจอว่าเหตุใดสีของรากจึงมีสีที่ไม่เหมือนกัน นะเข้มขึ้นกว่าเดิมนะผมจะตอบเลยนะครับว่า ตอนที่เขาเอารากมาจัดจำหน่ายเนี่ย การเพาะเลี้ยงรากนะครับหรือว่าเจ้าตัวสาเห็ดเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง วันเขาจะมีช่วงที่เขาคำนวณไว้แล้วจะต้องไม่เกินจากนี้เด็ดขาด นะครับแต่ถ้ายังอยู่ในช่วงนี้จะเป็นวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง คือใช้ได้ทั้งหมดนะครับสรรพคุณสารออกฤทธิ์ทางยายังอยู่ในเกณฑ์ที่เขากำหนดเขาระบุไว้ นะเพราะฉะนั้นสีมันจะแตกต่างกันนะครับแต่คุณสมบัติมันก็จะเหมือนเดิม แต่มันจะมีนิดนึงก็คือยิ่งถ้าสีเข้มมากขึ้นนะครับสีเข้มมากขึ้นนะบางครั้งรากรสนั้นเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติที่เหมือนกับไปทางดอกอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแสดงการขับพิษได้ใครที่เคยมีข้อมูลในเรื่องของดอกหลินจือไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ นะครับหรือตัวสารสกัดร้อนจากเห็ดหลินจือที่เราเรียกว่าลิชิโกเนี่ยนะคุณจะรู้เลยนะครับว่าการกินดอกหลินจือเนี่ยมันก็จะมีอาการขับพิษได้ซึ่งอันนี้เราอาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมในคลิปที่ผมพูดถึงเรื่องดอกหรือเรื่องลิชิโกนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมอธิบายก่อนว่าถ้ารากมีสีเข้ม มันอาจจะมีคุณสมบัติเนี่ยเพิ่มไปทางดอกนิดนึงแต่ยังไงมันก็ยังเป็นรากยังมีคุณสมบัติของรากแบบเต็มๆอยู่นะครับโอเคเคลียร์นะครับคราวนี้เจ้ารากเนี่ยมันประกอบด้วยสารออกฤทธิ์ทางยาอะไรบ้างจริงๆแล้วมันก็มีเยอะแยะหลากหลายแหละโดยส่วนใหญ่ที่เขาตรวจเจอนะครับก็เป็นพวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆแต่มันมีบางชื่อบางตัวที่น่าสนใจนะครับที่สารอื่นในสมุนไพรในยาอันอื่นเนี่ยมันไม่มีแล้วเขาก็ตั้งชื่อให้เกียรติกับตัวสาหลินจือ เอาไว้นะครับนั่นก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันมีชื่อว่า แอล แซด แปด นะครับ แอล แซด แปด นะตัวนี้เนี่ยเราก็จะเจอใน แอล แซด ก็คือย่อมาจากลินชี่ลินชี่ก็คือเห็ดหลินจือนั่นแหละนะครับที่เราเรียกเป็นชื่อง่ายๆที่ไม่ได้เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Ganoderma lucidum ใช่ไหมเราก็เรียกว่าลีชี่ก็คือหลินจือนะครับแต่ว่าถ้าคนญี่ปุ่นเขาก็อาจจะออกเสียงอีกเสียงหนึ่งนะอาจจะเป็นลิชิอะไรแบบนั้นนะครับก็แล้วแต่นะแต่ว่า แอล แซด แปด เนี่ยก็คือจะเป็นโปรตีนที่มันมีขนาดเล็กแล้วก็เราจะเจอในตัวสาเห็ดหลินจือได้นะครับใน Exilium นะสาเห็ดหลินจือก็คือ Exilium นะถ้าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษคราวนี้ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งครับที่ดูเหมือนว่าในสมุนไพร top hit ต่างๆเนี่ยก็จะมีเหมือนกันแต่มีในรากหลินจือเนี่ยเยอะมากเลยนั่นก็คือเจอร์มาเนียมในรูปแบบที่มาจากธรรมชาตินั่นก็คือเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า organic germanium นะครับเจ้า organic germanium ตัวนี้มันจะมีบทบาทหลายอย่างนะครับนะมีบทบาทในเรื่องของการขับพิษการทำความสะอาดร่างกายให้ร่างกายได้มีกระบวนการในการล้างพิษด้วยตัวเองอันนี้อธิบายแบบง่ายๆนะครับนะคือ detoxification นะการระบายพิษล้างพิษออกนะครับ organic germanium อันที่สองครับเจ้า organic germanium ตัวนี้ มันจะมีผลนะครับในเรื่องของประจุไฟฟ้านะร่างกายของเราเอ๊ะมันจะต้องใช้ประจุไฟฟ้าอะไรล่ะแล้วไฟมันจะไม่ช็อตเหรอนะครับจริงๆแล้วในกระบวนการบางอย่างยกตัวอย่างเช่นการส่งกระแสประสาท หรือการเต้นของหัวใจนะครับมันจะเกิดมีศักย์ไฟฟ้า ในระดับเซลล์เกิดขึ้นนะอันนี้เป็นเรื่องลึกๆทางวิชาการไปนะครับเพราะฉะนั้นในร่างกายของเราเนี่ยครับนะถ้าเราได้รับออร์แกนิกเจอร์มาเนียมซึ่งปลอดภัย นะครับแล้วก็ได้รับเป็นปริมาณที่เหมาะสมนะไม่ขาดนะครับมันก็จะทำให้กระบวนการที่ต้องใช้เรื่องของไฟฟ้าความต่างศักย์ไฟฟ้าตรงนี้นะครับมันก็จะสมบูรณ์ขึ้นการเต้นของหัวใจดีขึ้นนะครับการสื่อสารของเรื่องสมองก็จะดีขึ้นแล้วก็ยังมีในส่วนอื่นๆอีก นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็น ข้อใจความสำคัญเลยนะฮะข้อที่สามนั่นก็คือ ในตัวรากเนี่ยครับนะมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับออกซิเจนในระดับเซลล์ได้ดีขึ้น นะครับในระดับเซลล์ได้ดีขึ้นนะปกติเวลาเราสูดหายใจออกซิเจนแน่นอนครับก็เข้าไปทางรูจมูกแล้วก็เข้าไปถึงหลอดลมแล้วก็ไปที่ปอดใช่ไหมไปที่ถุงลมไปแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็นำเอาคาร์บอนไดออกไซด์หายใจออกมานะครับแต่ว่ากระบวนการนี้ เวลาที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยฮะแล้วออกซิเจนที่มันส่งผ่านจากจากถุงลม ที่ปอดนะนะเข้าไปในหลอดเลือดฝอยแล้วก็กระจายไปทั่วเนี่ยไอ้เจ้าออกซิเจนตัวนี้ครับเขามีการศึกษาวิจัยกันเขาบอกว่าในตัวเอ็กซ์เลียมหรือในสาของเห็ดหลินจือเนี่ยเมื่อเราทานไปเป็นประจำมันจะทำให้ในเลือดของเราอะครับ นะฮีโมโกลบินที่อยู่ในในเม็ดเลือดแดงอะนะ นะครับในเม็ดเลือดแดงของเรานะครับมันจะมีฮีโมโกลบินแล้วก็ไอ้เจ้าฮีโมโกลบินเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการจับออกซิเจน นะที่ที่เราหายใจเข้าไปแล้วก็มันแพร่ผ่านเข้าไปในหลอดเลือด นะเขาบอกว่ากระบวนการนี้มันจะเกิดได้ดีขึ้นได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันก็จะจับกับออกซิเจนได้ดีขึ้นดังนั้นร่างกายของคนคนนั้นเนี่ยก็จะสดชื่น นะครับก็จะได้รับออกซิเจนอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่พร่องไม่ขาดออกซิเจนแล้วมันก็จะมีผลไปถึงโรคบางอย่างนะที่ร่างกายมัน ชอบที่จะมีออกซิเจนเยอะๆนะยกตัวอย่างเช่นนะครับโรคมะเร็งแบบนี้ นะโรคมะเร็งนะครับ การที่ร่างกายเรามีเลือดมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ แล้วก็มีออกซิเจนละลายอยู่ในเลือดของเราเนี่ยได้เป็นปริมาณมากปริมาณที่เหมาะสมนะครับมันก็จะเอื้อทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันไม่ดุมันไม่กระจาย นะครับมามันก็จะเป็นเหมือนกับการทำให้มันอยู่สงบแล้วก็ค่อยๆตายหายไปเองถ้าภูมิคุ้มกันเรายิ่งดีนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นภาวะที่ไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตแล้วก็การแพร่พันธุ์ของเซลล์มะเร็งนะครับอันนี้มีประโยชน์มากนะเพราะฉะนั้นหลักๆนะท่านก็คงได้ไปแล้วทีนี้มันเหมาะกับใครบ้างล่ะรากเหมาะกับคนทุกคนที่อยากมีสุขภาพดีนะครับพูดง่ายๆแต่ถ้าเจาะลงไปอีกนะครับก็คือคนที่อ่อนเพลียคนที่ไม่ค่อยมีแรงคนที่เป็นมะเร็งนะครับเด็กหรือผู้สูงอายุที่เขามีปัญหาสุขภาพนะเพราะฉะนั้นจะเหมาะมากๆนะครับแล้วรากหลินจือนั้นต้องกินยังไงอะนะครับวิธีการรับประทานยาที่เป็นแคปซูลของบริษัทกาโนเอ็กเซลเนี่ยนะครับมันจะคล้ายๆกันก็คือหนึ่งคุณจะต้องรับประทานตอนท้องว่าง คำว่าท้องว่างในที่นี้เราหมายถึงก่อนการกินอาหารหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป นะครับท้องว่างๆเลยนี่แหละยกตัวอย่างเช่นตื่นเช้ามาก่อนนอนยังไม่ได้กินอะไรเลยอันนี้ท้องว่างที่สุด จะเป็นเวลาที่เหมาะสมมากๆที่สุด นะครับเราก็ทานเห็ดหลินจือเข้าไปแล้วหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปท่านจึงทานอาหาร จริงๆถามว่ากินใกล้ๆกับอาหารมันเป็นอะไรไหม มันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคือแต่ว่า เราลองคิดดูนะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าในอาหารมื้อนั้นคุณกินอะไรแล้วเวลาที่กินไปมันอาจจะสารอะไรบางอย่างในอาหารชนิดนั้นน่ะอาจจะเกิด ผลกระทบกับสารออกฤทธิ์ทางยาที่อยู่ในสาเห็ดหลินจือในรากในดอกหรือในผลิตภัณฑ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะแยกเพื่อตัดปัญหาตรงนี้ไปซะ นะครับตัดปัญหาไปเลยไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะมีผลหรือเปล่าอะไรยังไงก็แยกไปเลย นะครับการดูดซึมก็จะได้ดีขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวรากนะเพราะฉะนั้นจะให้ทานอันที่หนึ่งก็คือตอนท้องว่างเสมออันที่สองครับปริมาณในการกิน นะเราก็จะเริ่มต้นจากหนึ่งแคปซูลนะครับแล้วก็เพิ่มเป็นสองแคปซูลก็ได้หรือถ้าคนที่ต้องการกินเยอะๆนะครับต้องการบำรุงต้องการเอ่ออาจจะป่วยเยอะป่วยเรื้อรังเนี่ยก็ให้ครั้งละถึงสามแคปซูลได้แต่จะต้องเริ่มต้นจากน้อยๆจากหนึ่งไปก่อนแล้วก็ขยับเป็นสองเป็นสามแบบนั้น กินกี่ครั้ง ก็อยู่ที่ความเหมาะสมความจำเป็นนะครับวันละ หนึ่งถึงสาม ครั้งโดยประมาณ นะแต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้กินวันละสองครั้งเช้าเย็นหรือว่าถ้าไม่ใช่มื้อเย็นก็เป็นมื้อก่อนนอนก็ได้นะ นะครับนะเพราะนั้นมันก็จะอยู่ที่วันละ หนึ่งถึงสาม ครั้งนะครับ โอเคนะครับทีนี้ คลิปนี้เรานำเสนอเรื่องรากหรือสาของเห็ดหลินจือคลิปต่อไปครับเราก็จะคุยกันเรื่องของดอกนะเรื่องของริชิโกนนะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะครับแล้วเราก็จะเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับนะเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าเอ๊ะคนที่เขาใช้รากในการดูแลสุขภาพแล้วเขาเห็นผลทันตาขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเราก็จะติดตามกันได้ต่อไปในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้เนี่ยเราคุยในเรื่องของหัวข้อสำคัญที่คุณสามารถที่จะจดจำได้หรือว่าส่งต่อบอกเล่าให้กับใครที่ ได้เข้าใจง่ายๆนะครับไม่ต้องรายละเอียดเยอะมากมายนะเราก็จะสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับไปพูดคุยไปบอกกล่าวกันได้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับกดแชร์ให้คนที่ท่านอยากให้เขารู้ว่ามีสิ่งดีๆบนโลกใบนี้อีกนะครับจากบริษัทการโนเอ็กเซลของเราวันนี้ผมณัฐวัฒน์ลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันหน้านะครับสวัสดีครับ